เฮ้ยง่วงนอนด้วยไปนะครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยเลยนะครับอยู่กับผมในรายการ RAP'TUM Gamer เช่นเคยโอ้ยนะครับผมซึ่งวันนี้นะฮะจะมาสอนสร้างเกี่ยวกับรถนั่นเองนะครับเป็นรถซุปเปอร์คาร์นั่นเองนะครับผมจะเป็นยังไงเราก็ไปติดตามกันเลยนะฮะโอเคก็อยู่กันใน map เวอร์ชัน หนึ่งจุดเจ็ดจุดสอง กันนั่นเองนะครับ หนึ่งจุดเจ็ดจุดสอง นั่นเองนะฮะใน map แบบเดิมนั่นเองนะฮะ ไปนะฮะก็เราไปเริ่มกันเลยนะฮะ ก็อย่าลืมเข้าไปติดตามที่ Facebook ส่วนตัวด้วยนี่เลยนะที่ขึ้นอยู่นะครับผมอ่านะครับก็ไปกดติดตามนะครับนะฮะก็อย่าลืมไปเม้นต์นะฮะอย่าลืมไปคอมเมนต์นะฮะใต้คลิปใต้โพสต์ด้วยนะครับว่า เอฟ ซี พี่นะ เอฟ ซี อะไรนู่นนะอยากให้พี่สอนสร้างอะไรก็ไปคอมเมนต์แล้วกันนะครับเออนะฮะไม่ต้องทักมานะครับนะเพราะว่าผมบางทีมันมันไม่เห็นไงอ่ะนี่เลยนะฮะก็อย่างที่ผมบอกนะฮะก็เป็นรถซุปเปอร์คาร์นั่นเองนะฮะแบบนี้เลยนะฮะผมรู้สึกว่ามันเหมือนรถปอร์เช่นะฮะยังไงไม่รู้เลยนะฮะ ยังไม่รู้รุ่นเลยนะว่าจะตั้งชื่อรุ่นอะไรดีนะครับก็เป็นรถซุปเปอร์คาร์ก่อนแล้วกันเนาะนะครับโอเคมาเรามาเริ่มสร้างกันเลยนะฮะอุปกรณ์นะครับก็มีแบบนี้เลยนี่นะฮะก็เตรียมกันให้เป็นที่เรียบร้อยเลยนะฮะนี่นี่นี่นะฮะ นะครับผมมาเรามาเริ่มสร้างกันเลยนะฮะก่อนอื่นเลยนะฮะแล้วก็ทำการวางบล็อกเลยนะครับปึ๊บ ปึ๊บอ่าแบบนี้เลยอ่ะอ่ะเดี๋ยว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 แล้วทำไมมันเป็นแบบนี้อ่าเอา มันต้องห้าไม่ใช่เหรอมันมีสี่นะโอเคเดี๋ยวไปแก้ทีหลังกันเนาะอ่ะนะครับเมื่ออ่าเราวางแบบนี้ไปนะครับแล้วเราก็เว้นออกไปข้างหลังนะครับประมาณสี่บล็อกนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่อ่าสี่แล้วก็ห้าเลยห้าเราก็วางไปเลยนะครับนี่นะครับเว้นไว้ประมาณสี่บล็อกนั่นเองนะครับแบบนี้เลยนะฮะ แล้วก็วางบล็อกนี้เลยนะครับปึ๊บอ่านะปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่ะนะฮะแบบนี้เลยนะครับ ก็วางข้างหน้าด้วย อ่านะครับแบบนี้เลยนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็เอาเตานะครับกับ เออเออเอาเลยใส่คุณผู้ชมอีกไว้โทษทีโทษทีนะครับโทษทีนะครับผมโอ้มารยาทสามมากเลยนะ โอเคนะครับผมก็เอาเตานะครับก็วางแบบนี้ไปนะครับนี่นะก็ตามเรื่องบันไดลิงนั่นเองนะครับบันไดลิงนะครับ อ่าแล้วก็เก็บไปเลยนะฮะ หลังจากนั้นนะครับเราก็เอาบันไดไม้นะครับวางตรงนี้ไปนะฮะตรงกลางเลยนี่นะฮะก็เป็นที่นั่งคนขับนั่นเองนะครับ อ่านะฮะแล้วก็เก็บไปนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็เอาบันไดนะครับวางแบบนี้ไปนะครับนี่นะฮะแล้วก็วางแบบนี้ ปึ๊บอ่านะแบบนี้เลยนะครับ อ่ะนะฮะก็ทำข้างหนึ่งด้วยอ่าแบบนี้นะครับแล้วก็วางบล็อกตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับปึ๊บแล้วก็วางขึ้นมาปึ๊บอ่านะครับแล้วก็วางให้มันหงายอย่างนี้นะครับนี่นะฮะเห็นปะมันก็จะเป็นร่องแบบนี้แล้วนั่นเองนะครับนี่แบบนี้เลยนะฮะ แล้วก็วางอีกข้างหนึ่งด้วยนี่นะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็เอากระจกนะฮะสีไหนก็ได้นะแล้วแต่คุณผู้ชมเลยนะครับแล้วก็วางแบบนี้ไปครับสอง สาม สี่ ห้า หกอ่านะครับแบบนี้เลยนะครับ ประมาณหกบล็อกนั่นเองนะครับปิดไปเลยนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็เอาขนแกะนะครับสีขาวนะครับแผ่นบางนะครับวางแบบนี้ไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าอ่าแบบนี้เลย อ่ะนะฮะต่อมานะครับเราก็เอาอะไรอ่ะ อะไรแผ่นหิมะนะฮะแผ่นหิมะนะครับวางเดี๋ยววางข้างหน้าก่อนแล้วกันเนาะนะครับวางไปเลยปึ๊บหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเอาเอา ห้า หกอ่านะครับแล้วตรงนี้นะครับเราก็วางปีกชั้นหนึ่งนะครับ <coughs> เป็นสองนั่นเองนะครับแบบนี้ แล้วก็วางตรงนี้ด้วยปึ๊บอ่านะฮะส่วนตรงกลางนะครับเอ้ยเดี๋ยวตรงนี้เราก็วางอีกทีหนึ่งนะครับตรงกลางนะครับเดี๋ยวเราทุบก่อนนะครับแล้วก็วางไปเลยหนึ่ง สอง สามอ่าแบบนี้เลยนะครับ อ่านะแล้วก็มาทำข้างหลังกันนะครับข้างหลังตรงนี้ก็ วางไปเลยปึ๊บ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 เดี๋ยวตรงกลางค่อยวางนะครับ โอเคนะเมื่อเราได้แบบนี้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็วางขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งเลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บเป็นสองนั่นเองนะครับ อ่ะปึ๊บอ่านะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับเราก็วางขึ้นมาเลยนะครับนี่นะฮะ ตรงนี้ก็หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่านะครับก็เดี๋ยวดูมันหน่อยมันตรงกันไหมโอเคนะฮะก็ตรงนะครับผมก็ประมาณนี้นั่นเองนะฮะต่อมานะครับเราก็เอา อ่าปุ่มเอ้ยเดี๋ยวปุ่มปุ่มนะครับเอามาวางติดตรงนี้อ่านะฮะติดตรงล้อเลย ชึบ ชึบอ่ะนะแล้วก็มาติดข้างหน้าด้วยชึบชึบ อ่านะครับเราก็เก็บไปก่อนนะครับแล้วก็เอาที่ใส่กรอบรูปนะฮะแล้วก็บล็อก redstone นะฮะแล้วก็ที่เหยียบนะฮะแล้วก็วางตรงนี้ไปนะครับ นี่นี่นะครับวางไปเลย นะครับเราก็เอาแผ่นเหยียบนะฮะสีเหลืองนะฮะไอแผ่นทองนะครับแล้วก็ใส่เข้าไปเลยนี่นะครับก็จะเป็นไฟหน้ารถนั่นเองนะครับก็จะเป็นแบบนี้นั่นเองนะฮะแล้วก็เดี๋ยวใส่ข้างหลังด้วยนะครับก็เป็นอ่าไฟท้ายรถนั่นเองนะฮะก็ใส่ไปเลยแบบนี้นะครับ งอนะฮะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับรถซุปเปอร์คาร์นั่นเองนะครับผม เอาละครับผมเป็นไงกันบ้างครับสำหรับรถซุปเปอร์คาร์นะฮะที่ผมได้ทำการสอนสร้างไปนั่นเองนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกด Like นะฮะก็ลืมกด Subscribe นะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนั่นเองนะฮะแล้วก็ไม่พลาดสิ่งใหม่ๆจาก RAP'TUM GAMER เช่นเคยโอ้เย่นะครับผมวันนี้ก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนเลยนะฮะแล้วเจอกันใหม่ part หน้านั่นเองนะครับบ๊ายบายแล้วเจอกันจุ๊บๆหากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ของผมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามปุ่มสีแดงด้วยนะครับและอย่าลืมเข้ามาติดตามที่ Facebook ด้วยล่ะขอบคุณนะครับบ๊ายบายจุ๊บๆ